ครับ
พาไปทานอาหารว่างกันหน่อยดีกว่า
อืม
หลายๆคนถ้าพูดชื่อปลาแนมไม่รู้จักละ
ไม่ ไม่รู้จริง
สมัยนี้มันหายากมาก
ๆ ปลาแนมปลาแนม
ค่ะ ปลาแนมเนี่ยนะเป็นอาหารว่างสมัยโบราณชาววังเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักแล้วก็กลุ่มแม่บ้านกลุ่มที่ตำบลคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเนี่ยเขาจัดทำขนมโบราณหลายชนิดเลยค่ะขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยจ้า
ครับ โอ้โฮ เป็นของว่าง
คุณเห็นไหมนี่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 
อาหารว่าง
ใช่เป็นอาหารว่างโบราณ
งั้นก็ไม่อิ่มอะสิ ทานไปก็ว่างเลย
เออ
<chuckles>
ว่างนี่คืออร่อยจนเหลือว่างแต่ใบตอง
อ๋อ
เออ
มันต้องอย่างงี้
ทานหมดเลย
เออนี่เป็นขนมโบราณนะคะหน้าตาแบบนี้แหละปลาแนมนี่แหละค่ะจริงๆแล้วมันจะต้องทานคู่กับไส้กรอกเป็นไส้กรอกปลาแนมแต่ว่าอันนี้เขาขายแต่ปลาแนมอย่างเดียวนะคะ
<chuckles> ครับ อ๋อเหรอ ครับ อืม
ปลาแนมอย่างเดียวก็ทานได้เป็นอาหารชาววังเลยทำยากมากนะคะ
ครับ
ขนมโบราณนานาชนิดวางเรียงรายจำหน่ายอยู่ที่ตลาดคุ้งสำเภาชุมชนเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีค่ะในอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทซึ่งเมนูเด็ดที่น่าสนใจเนี่ยก็อยู่ที่นี่แหละปลาแนมอาหารว่างโบราณชื่อแปลกหูที่มันหากินยากมากแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็มีน้อยคนนะคะที่จะเคยลิ้มลองรสเปรี้ยวหวานมันของปลาแนมแบบนี้ดิฉันเคยมีโอกาสทานเหมือนกันตอนเด็กๆแต่มันหายากมากจริงๆในกรุงเทพเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าวิธีการปรุงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากซับซ้อนต้องจัดเตรียมเครื่องปรุงเนี่ยหลายขั้นตอนมากสมาชิกกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเสริมสร้างสัมมาชีพหมู่สี่ตำบลคุ้งสำเภาเขาเล่าว่าอยากจะอนุรักษ์ขนมโบราณไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้รู้จักแล้วก็สืบทอดกันสมาชิกจึงช่วยกันทำขนมขายค่ะโดยเฉพาะเมนูนี้แหละปลาแนมเนี่ยในพื้นที่อื่นมันไม่มีคนทำขายแล้วซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มแม่บ้านนะคะที่จะถ่ายทอดสืบสานให้คนรุ่นใหม่ต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ อืม
เราก็จะมีขนมปลาแนม ขนมเปี๊ยะไส้ส้มโอ ขนมเปี๊ยะไส้ไส้ถั่ว แล้วก็ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ หลายๆอย่างอะค่ะ
ครับขายเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับคุณป้า
ขายประมาณสักพอตีตีห้าก็เริ่มออกแล้วอะค่ะ
ทุกวัน
แล้วค่ะทุกวันค่ะ ส่วนขนมเปี๊ยะเนี่ยค่ะ ถ้าใครจะสั่งเป็นของชำร่วยเลยเราก็รับทำด้วยด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นของกลุ่มสัมมาชีพของหมู่สี่เราอะค่ะ
สำหรับเมนูปลาแนมเนี่ยนะคะของกลุ่มเสริมสร้างสัมมาชีพหมู่สี่จะเป็นสูตรโบราณแบบดั้งเดิมเลย
ครับ ครับ
โดยนำข้าวคั่วป่นละเอียด
อืม
คลุกกับเนื้อปลาส่วนใหญ่เขาจะใช้ปลาช่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็ปรุงรสนะคะก่อนที่จะมีการโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดเส้นที่นำไปนึ่ง
อืม
แหนมด้วยกระเทียมดองหอมแดงพริกขี้หนูหั่นแล้วก็มะนาวฝานบางๆทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมถูกปากขายถูกมากที่สำคัญก็คือขายเพียงห่อละสิบบาทเท่านั้นเอง
อ๋อ ยังไง? โอ้โฮ เอามา สิบ ห่อเลย
เออเอามาค่ะส่งมานะคะที่อยู่ก็คือ
ไม่ต้องแล้วน้องใบตอง
ส่วนขนมหวานอื่นๆอย่างข้าวเหนียวมูนสมุนไพรหน้าต่างๆอย่างเช่นหน้าหมูเค็มหมูหวานขนุนมะม่วงสังขยาก็ขายในราคาห่อละสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ขนมโบราณของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยจะเปิดขายทุกๆวันเลยนะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงจนถึง สิบโมงซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกเดือนละหลายพันบาทเลยถือว่าเป็นรายได้เสริมอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ